กับสบายดีพ่อแม่พี่น้องสบายดีพี่น้อง FC หมดทุกหม่องทุกบ่อน มื้อนี้สาวไหมสิพาทุกคนมาจอบนาพี่น้องเอ้ย หลังจากที่เฮาบ่ได้มาใกล้นาโดนเติบเนาะ มาเบิ่งนำกันว่าข้าวอยู่นาเฮาสิงามส่ำใดเนาะ น้ำก็บ่แห้งแล้วเนาะ น้ำก็คือสิบกเติบแล้วล่ะพี่น้องเอ้ย จนน้ำขุ่นเนาะ เพิ่นปล่อยลงก็บ่แห้งปานใด ไปเบิ่งนำกันพี่น้อง มาลุ้นนำกันเนาะว่าข้าวอยู่นาสาวไหมสิส่ำใดแล้วมื้อนี้ บ่ได้มาใกล้เป็นเดือน มีแต่ให้บ่าวพรหมมากับอ้ายมาเนาะ สาวไหมก็กำลังสิมานี่แหละพี่น้องเอ้ย
ชมบรรยากาศท่งไฮ่ท่งนา นาปัง
โอ้ ข้าวแถวนี้เขียวคักอีหลี ข้าวนาเฮาก็สิงามอยู่บ่เนาะ น้ำบ่แห้งปานใดเนาะ ท่งนาแซง ใกล้สิฮอดฤดูเก็บเกี่ยวแล้วแหละพี่น้องเอ้ย อีกบ่เกินเดือนดอกเนาะ คือสิได้ลงมือ
หลังจากที่บ่ได้มานาเป็นเดือนเนาะ ลุ้นเป็นลุ้น สภาพข้าวจักสิเป็นจั่งใดพี่น้องเอ้ย
บ่าวพรหมมาเพิ่นก็แบกสวนไป ใส่กันน็อกเลาะคันไถนา มิติใหม่ เอามาแหน่ลอย เอามาส่ง สิถือลงไป ก็ยังบ่บกปานใดเนาะ มื้อใดก็เฮ้ย สิจะมาเอาน้ำนะ มื้อวานบ่ มื้อวันพุธเด้เนาะ มื้อซืนนี่สิเพิ่นมาเอา ปานนั้นก็ยังบกนำเลยได้นี่ น้ำนี่ บ่อยู่น้ำเนาะ ไฮ่นาเทิง
เห็นสาวพิมพ์พาเพลินบ่พี่น้อง พู้น งมหอยอยู่ทางหลังบ่าวพรหมมา
ไขเข้าไปโลดให้มันเต็ม มันจั่งนานบก เอาละเอากะ คันผู้หนึ่งเอาแล้วผู้หนึ่งบ่ได้เอาบ่ เด้ ลอยยังเอามาส่ง หลายบ่ สาวพิมพ์พาเพลินอยู่ คันแม่นดำเอานี่มันสิงามเด้ ไฮ่นาสามไฮ่นี่ อย่างน้อยมันก็สิไคกว่าเฮาบ่ดำ ไคกว่าเฮาหว่านเนาะ ก็อยากแดงๆแหน่เนาะ เพราะว่าเฮาก็เริ่มปะผุยแล้วพี่น้องเอ้ย มันก็กลมไปนำแล้วเนาะ
ทางเทิงก็สิเป็นบ่อนปะมือใหม่เนาะ สิได้ประมาณนี้ ดำลำตะกร้าพี่น้องเอ้ย จักสิส่ำใดแหละเนาะ เดี๋ยวเฮาลงไปเลาะทางลุ่มนำกัน
ข้าวนาก็บ่อยากงามปานใดอยู่ทางเทิงพี่น้องเอ้ย เพราะว่านาทางเทิงมันสิขาดน้ำ น้ำบ่ค่อยอยู่ปานใด กะสิเป็นทางลุ่มพู้นแหละเนาะ ถ้าสิดึงก็ได้ คันทางลุ่มบ่ดึงนี่ โอ้ย บ่จักสิว่าแล้วพี่น้องเอ้ย เด้ ก็เริ่มสอดนำแล้วเนาะ พอดีถืกช่วงอันหว่านปุ๋ย ปุ๋ยสามสอบพอบ่วะ กำลังเป็นสาวข้าวก็ได้พี่น้องเอ้ย สอดนำหลายเติบแล้วเนาะ คิดว่าประมาณเดือนหนึ่งเดือนปลายคือสิได้ลงมือเก็บเกี่ยวเนาะ หลายบ่หอย บ่อนใดน้ำไหลแฮงหลาย เสียดายแต่น้ำมันขุ่นแหละเนาะ เดี๋ยวนี้เนาะ น้ำอยู่หนองคือสิบกแฮงแหละ มาเบิ่งข้าวบ่อนที่เฮาดำใส่คลองบัดนี้พี่น้อง กอใหญ่กว่าอยู่ไฮ่นาอีกเนาะ <laughs> ปีหน้านี่ดำใส่แต่คลองนี่เด้อบาดนี้ ป๊าด ข้าวอยู่คลองกองามอีหลีหลอพี่น้องเอ้ย มันเพราะว่าดินมันงามเนาะ ที่จริงบ่ได้หว่านปุ๋ยพร้อมเด้นี่ บ่มีอันการใส่ปุ๋ยอีกเนาะ งามแบบธรรมชาติ ข้าวอยู่ในคลองนี่ กอบักใหญ่ กองะกว่าหว่านปุ๋ยซะอีก งะกว่าอยู่ในไฮ่นาอีก โอ้ ทางนั้นก็สิเป็นทางลุ่ม เดี๋ยวสาวไหมสิพาไปเลาะเบิ่งทางลุ่มอีกพี่น้อง ว่าสิส่ำใดเนาะ เบิ่งดูขนาดข่อยเหยียบดำใส่ บ่ได้ถางหญ้าออกเด้นี่ ข่อยเหยียบดำใส่ซื่อๆ มันก็ยังเป็นกอบักใหญ่บักใหญ่นี่ น้ำมันบกเลยเด้ โอ้ย ได้เกี่ยวเสย ใกล้แล้วแหละพี่น้องเอ้ย ใกล้สิได้ถึงฤดูเก็บเกี่ยวเนาะ ป๊าดโธ่ ข้าว เริ่มเป็นสาว ข้าวนาแซงก็สิประมาณนี้พี่น้องเอ้ย บ่เคยเฮ็ดจักเทื่อ มาเฮ็ดก็สุดติ่งส่ำนี้เนาะ ไฮ่นี่งามแฮง ลงมาโฮมอยู่ลุ่มเนาะ ความงาม สำหรับคลิปนี้สาวไหมขอจบไว้ส่ำนี้ก่อนเนาะพี่น้องเนาะ เอาไว้พบกันคลิปหน้าเด้อพี่น้องเอ้ย จั่งใดก็ขอบใจพี่ๆน้องๆหมดทุกคนเนาะ ที่เข้ามากดไลค์กดแชร์กดติดตามช่องสาวไหมเนาะ ขอบใจหลายๆ เอาไว้พบกันคลิปหน้าพี่น้อง สำหรับคลิปนี้ขอจบส่ำนี้ บ๊ายบาย